สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ SOS กับประเทศเยอรมนีครับเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกันครับสำหรับใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผมเป็นอุทาหรณ์นะสำหรับ FC หลายๆคนที่เข้ามาฟังนะครับมา เรียกแป๊บนึง สวัสดีครับผม ได้ยินไหมครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ว่ามาเลยครับเกิดอะไรขึ้นครับว่ามาเลยครับผม
ค่ะ เรื่องมันเกิดตั้งแต่2 ปีที่แล้วนะคะเพราะหนูพยายามติดต่อสถานทูตนะคะมันเมืองเนี้ยมีคนโห่ไล่โห่ร้องนะคะพยายามเข้าสถานทูตแต่แฟนอยากให้หนูเป็นบ้านนะคะคนพยายามเข้าไปห้อง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งจับจังหวะก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ปัญหาของคุณคืออะไรตอนนี้ ช้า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 
ปัญหาของหนูก็คือทนายเยอรมันนะคะ
อือหือ
เขาไม่บอก ความจริงหนูเพิ่งรู้2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ
อือหือ
ลูกบอกว่าแฟนใหม่ของแฟนนะคะเป็นคนเยอรมันที่มาช่วยหนูเป็นลูกค้าร้านนวดหนูนะคะ
อือหือ อือหือ ครับ
แล้วเขาทำให้หนูร้านนวดหนูเจ๊งก็คือคล้ายๆว่ามันรบกวนตอนกลางคืนไม่ให้หลับไม่ให้นอนเหมือนจะเป็นบ้านะคะ
ฮะ
เขามีกุญแจในห้องหนูนะคะแต่หนูคิดว่าเขาช่วยหนูเขาโกหกหนูว่าเป็นผัวเขาเป็นทนาย
อ่าฮะ
เขาทำงานในศาลนะคะเขาบอกหนูตั้งแต่ทีแรกนะคะตอนขึ้นศาลแล้วหนูก็คิดว่าเขาเป็นศาลแล้วขึ้นศาลทีแรกหนูก็ถามศาลว่าหนูต้องกลับเมืองไทยไหมคะ
อ่าฮะ ผม ใจเย็นนะใจเย็นนะแป๊บหนึ่งใจเย็นแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
คือ
ค่ะ
ผมขอไล่ก่อนว่า คุณขึ้นศาลเรื่องอะไรครับที่ขึ้นผ่านไปแล้ว
ขึ้นผ่านไปแล้วก็คือการปกครองบุตรนะคะที่ Stimmrecht ก็คือคล้ายๆว่าจะออกเสียงจากลูกนะคะ
โอเค stop ก่อน ฮะ เข้าใจใครมีสิทธิ์ที่จะได้ลูกใช่ไหมครับผมแล้วคุณขึ้นศาลไปแล้วใช่ไหมครับศาลเขาบอกว่าไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ทนายเด็กบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์เลี้ยงลูกเพราะว่าหนูตัวคนเดียวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ที่ว่า
ทนายบอกว่าหนูไม่มีสิทธิ์เลี้ยงลูกเป็นตัวคนเดียวไม่มีสิทธิ์แล้วเด็กลูกคุณอายุเท่าไหร่ครับ
หนูไม่มี ลูกคนโต6 ขวบลูกคนเล็ก 4 ขวบค่ะ
เขามีสิทธิ์ได้ไงเพราะว่าตามกฎหมายนะครับแม่เป็นคนดูแลลูกทำไมคุณไม่มีสิทธิ์ผมคำถามผมนะทำไมคุณไม่มีสิทธิ์ในการดูแลบุตรอ่ะเพราะอะไร
ค่ะ
ทนายทำไมทนายถึงบอกงั้น
เพราะตอน เพราะตอนแรกหนูไปถอนแจ้งความไปเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วเขาทำร้ายร่างกายหนูกับลูกหนูคนเล็กผู้หญิงนะคะเขาบีบแม่แฟนเขาบีบคอหนูมา3
อืม
ครั้งแล้วค่ะ
อือหือ
ครั้งที่สามหนูทนไม่ไหวก็เลยไปแจ้งความแล้ว
โอเค stop ก่อน stop ก่อน
ตำรวจที่
stop ช้าๆนะไปเรื่อยๆช้าๆอย่าใช่ใจเข้าใจว่าเข้าใจนะว่า
ค่ะ
มันไม่ไหวแล้วนะ แล้วคุณไปแจ้งความเรียบร้อยใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะแจ้งความตั้งแต่แล้ว ตำรวจที่ออสเซก็เลยบอกว่าให้ออกไปบ้านผู้หญิงตอนนั้นหนูกับลูกไม่มีทางไปนะคะเขาเอาลูกชายหนูไปนะคะคือตำรวจแบ่งคนละครึ่งเด็กขึ้นนามสกุลพ่อเพราะว่าพ่อตอนที่หนูท้องนะคะหนูชวังนะ
อือหือ อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าไอ้
เข้าใจเข้าใจ
ดมยาสลบเนี่ย
ฮะเข้าใจเข้าใจแต่ครับ
ค่ะ แล้วพ่อก็เลยเอาสิทธิ์ไปค่ะ
อย่า โอเค ผมพยายามจับใจความคุณแล้วตอนนี้ลูกอยู่กับใครครับลูกมีกี่คนทั้งสองคนนะ
ค่ะค่ะ สองคนค่ะอยู่กับพ่อค่ะเพราะว่าบ้านสร้างมาด้วยกันแต่ว่าผู้ชายฉลาดผู้ชายเอาชื่อไปเป็นบ้านของตัวเองนะคะเงินที่เก็บมาออมมาก็คือเขาเอาเงินที่ว่าหนูทำงานได้นะ สีย้อนหลังแต่ละปีเนี่ยเขาก็ไปขึ้นเอาเองนะคะเพราะว่าไม่ได้แต่งงานกันนะคะแค่เป็น
อ๋อ
partnership อยู่ด้วยร่วมกันนะคะ
อ๋อแค่อยู่กินด้วยกันแต่มีลูกด้วยกันนะครับผมอยู่กินด้วยกันมีลูกด้วยกันแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ลูกอยู่กับพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องไหมครับผม
ค่ะเพราะว่าผู้ชายมีค่ะลูกอยู่กับพ่อเพราะว่าผู้ชายมีบ้านที่ว่าสร้างด้วยกันแล้วศาลบังคับให้หนูออกจากบ้านนะคะตามที่จริง6
อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยหนูมีสิทธิ์ในบ้านหลังนั้นนะคะเพราะว่าเงินหนูก็สร้างด้วยกันนะคะ
เข้าใจแล้วทำไมทนายคุณที่ใช้ที่ประเทศเยอรมันทำไมไม่ช่วยคุณล่ะ
เพราะว่าเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้อยู่บ้านหลังนั้นแล้วขึ้นศาลเสร็จเขาบอกว่า ให้พ่อเลี้ยงเพราะว่าพ่อมีสิทธิ์เขาบอกว่าหนูตีเด็กหนูไม่ได้ตีเด็ก
อ่ะ
แต่ว่าหนูพูดภาษาไม่ได้แต่พ่อก็พยายามทำร้ายร่างกายพวกหนูมาตั้งนานแล้วนะคะ
แล้วทำไมคุณ
ก็คืออาหารน่ะ
ครับแล้วทำไมคุณไม่บอกตอนนั้นทำไมคุณไม่บอกทนายว่าฉันไม่ได้ตีเด็กไงแล้วทำไมมันจะมีหน่วยสงเคราะห์ที่มาดูว่าเขาจะถามลูกคุณว่าตีจริงหรือเปล่าหรือไม่ตีจริง นะครับผม
อืม
เด็กเขาว่าไงบ้าง
เพราะว่า ตอนนั้นเขาทำร้ายแบบว่าเขาฉลาดนะคะเขาเอาผู้หญิงไปนอนในบ้านนะคะแล้วก็ มีอะไรกันอยู่แบบว่าหนูไม่มีสตินะคะตอนนั้นหนูร้องไห้
ตัดตัวนี้ไปก่อน ตัดตัวนี้ก่อน
ค่ะ
คำถามว่า คำถามผมคือว่าทำแล้วทำไมตอนที่คุณแจ้งความไปแล้วแล้วทนายบอกว่ายังไงคุณก็แพ้เพราะเขาทำหนึ่งสาเอาแฟนคุณที่ไม่ได้แต่งงานเนี่ยเป็น Partnerschaft เนี่ย ได้ทำร้ายร่างกายคุณแล้วทำร้ายร่างกายลูกใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าคุณตีลูกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วคุณไม่รู้จะทำไง
ค่ะ
เขามีเอกสาร
ค่ะเพราะว่าหนูตัวคนเดียว
แล้วคุณขึ้นศาลหรือยังคำถามผมขึ้นศาลหรือยัง
คือ ขึ้นศาลไปครั้งหนึ่งแล้วค่ะแต่ครั้งที่สองหนูโทรไประงับแล้วหนูต้องการทนายคนไทยนะคะเพราะไม่ต้องการทนายฝรั่งนะคะหนูพยายามหาทนายคนไทยอยู่ค่ะ
ผมไม่ใช่ทนายหรอกนะครับผมมีทีมงานอยู่ที่นั่นผมไม่ใช่ทนายแต่ผมมีทีมงานที่ช่วยคุณได้แต่ทางงานท่านี้ผมต้องดูเอกสารทุกอย่างหมดเลยเพราะว่าตอนนี้คุณยังสับสนตัวเองว่าจะเริ่มต้นยังไงก้าวไปข้างหน้าก้าวไปที่หลังและตอนนี้ลูกอยู่กับพ่อแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้อสันนิษฐานของผมก็คือว่า ไอการที่ผมไม่รู้ว่าคุณตีลูกหรือเปล่า ข้อนี้ ถึงคุณจะตีเดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณจะตีไม่ตีอ่ะเขาสันนิษฐานเท่านั้นเองว่าถ้าคุณตีลูกอ่ะเขาจะเอาลูกนะให้พ่ออยู่
ค่ะ
และเอกสารคุณฟังใจดีๆนะใจเย็นๆนะ เอกสารของทางศาลที่เขาทางศาลตัดสินแล้วครั้งแรกน่ะ ต้องให้ทางเราอ่านว่าเป็นยังไงบ้างต้องวิเคราะห์ก่อนว่าไอ้ตัวนี้โอเคไหมทำไมศาลถึงตัดสินให้ลูกอยู่กับพ่อเพราะทางศาลต้องมีเหตุผล นะครับผมถึงคุณจะไม่ได้แต่งงานกับเขาคุณเป็นแม่นะครับผมเป็นแม่นะครับและทางทนายที่ช่วยเหลือคุณ
ค่ะ
ทนายที่เยอรมันอาจจะสู้ไม่สู้แล้วแต่เขาเพราะว่าเขาไม่ได้เงินเป็นทนายฟรีมันก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากมายนะครับผมเขาอยากให้ปิด
เออ ไม่ได้ฟรีค่ะเพราะว่าหนูต้องจ่ายเขาส่งจ่ายเดือนละ50ออยนะคะแต่ว่าทนายคนแรกหนูจ่ายเงินสดนะคะ แต่ว่าหนูก็ต้องทยอยจ่ายเหมือนกันเพราะว่า2,000ยูโรนะคะทนายใหม่ก็อีก1,000ยูโรขึ้นศาลอีกสองอันก็ต้อง 500 นะคะ
และทำไมเขาไม่ช่วยคนจริงๆถ้าคุณทำร้านนวดคุณมีรายได้ต้องจ่ายเองถูกต้องคนที่มีรายได้เพิ่ม
ค่ะ
ต้องจ่ายเองนะครับผมอันนี้กฎหมายข้อนี้บางคนไม่มีรายได้ไม่ต้องเสียแต่บางคนมีรายได้แล้วต้องจ่ายเองเพราะฉะนั้นมันมีข้อสับสนที่ผมยังกังวลอยู่ว่าเขาน่าจะเอาเรื่องของคุณที่ตบตีลูกเนี่ยไป
ค่ะ
ขึ้นศาลเพื่อให้พ่อ ของลูกเป็นสิทธิ์ที่จะได้ลูกเท่านั้นเอง ผมคิดอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนต่างๆนะครับผมคิดว่าให้คุณตั้งสตินิดนึงผมเข้าใจว่าแน่นอนคุณเป็นแม่ก็อยากได้ลูกใช่ไหมครับอยากเลี้ยงลูกแต่ปัญหาก็คือว่าสาวนวดที่อยู่ต่างประเทศจะไม่มีหนึ่งข้อที่เขาผมพอจะอธิบายเข้าให้คุณเข้าใจก็คือว่าทางศาลเขาวิเคราะห์หนึ่งอาจจะเรื่องตบตีลูกไม่จริงไม่จริงไม่รู้นะอันนี้ผมไม่โทษคุณนะสองคนที่ทำงานร้านนวดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางศาลเขาเห็นแล้วไม่มีเวลาให้ลูก
อืม
อันนี้ข้อสองทำไมไม่มีเวลาให้ลูกเขาจะถามลูกว่าอ้าวแล้วแม่ทำงานอะไรบ้าง ร้านนวดแม่เลิกงานกี่โมง 2-3 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วแต่และใครทำข้าวให้กินพ่อใครดูแลพ่อใครไงพ่อทางศาลก็เลยตัดสินให้คนที่ได้รับลูกก็คือพ่อ ผมอยากอธิบายคุณผมไม่เข้าใครออกใครนะ คุณเปลี่ยนทนายสองคนแล้ว
ค่ะค่ะหนูเข้าใจค่ะ
ผมจะไม่เข้าใครออกใครนะแต่ส่วนมากสาวไทยที่ทำร้านนวดฟังผมดีๆจะแพ้คดีก็เพราะว่านะครับไม่มีเวลาให้ลูก
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะทางศาลเขาจะถามบุตรของคุณหรือลูกของคุณด้วยว่าอ้าวแล้วอยู่กับใครกินอยู่กับใครเป็นยังไงบ้างทางลูกก็ตอบความจริงว่าก็วันหนึ่งแม่ก็ไปร้านนวด
อ๋อค่ะ
ไปร้านนวดไปร้านนวดวันเสาร์ที่อาจจะเที่ยวบ้าง นะครับไปนู่นไปนี่อาจจะไปร้านนวดไปอยู่กับแม่แต่ปัญหาว่าทางศาลเขาจะมีการปกครองว่าลูกจะอยู่ใครปลอดภัยที่สุดแล้วใครมีเวลาให้ลูกจริงๆต้องอยู่กับคุณ แต่ทางคุณก็อยากทำมัน
ค่ะ
make money เพื่ออะไรเพื่อผมคิดว่าจะส่งเงินให้ทางเมืองไทยมีค่าใช้จ่ายที่ประเทศไทยค่าร้านค่านู่นค่านี่ต่างผมเข้าใจคุณ แต่การที่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณฟังผมนะมันก็ต้องมีเวลาให้ลูกด้วยต้องแบ่งเวลาให้เป็นแต่ถ้าคุณแบ่งเวลาไม่เป็นอ่ะทางศาลตัดสินมาแล้วเนี่ยนะครับผมเมื่อตัดสินมาแล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ว่าคุณไม่มีเวลาให้ลูกก็สองอาจจะตีหรือไม่ตีแล้วแต่นะ เพราะฉะนั้นทางศาลอันนี้ผมอธิบายฟังส่วนมากเป็นอย่างนี้นะครับผมจากนั้นเขาก็ยกเนี่ยไอเนี่ยให้พ่อเป็นผู้ดูแลบุตรผู้เดียวคุณมีสิทธิ์ที่เลี้ยงได้และตอนนี้คุณก็ยังทำงานร้านนวดเหมือนเดิมใช่ไหมครับผม
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนูกำลังเริ่มงานทำงานร้านนวด8 ชั่วโมงเพราะว่าทนายแนะนำบอกว่าให้ยันเพราะว่าหนูต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรนะคะเพราะว่าต่อไปบุตรโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นก็คือค่ะ
แต่นี่ไง ก็นี่ไงอันนี้พอจะเข้าใจยังเนี่ย ว่าเนี่ยคุณต้องหาเงินหาเงินหาเงินเพื่ออะไรจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรโดยที่คุณเป็นแม่แท้ๆแล้วคุณจำไว้นะครับผมนะว่าการที่เราเลี้ยงดูบุตรน่ะจนเขาจบเรียน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านเอกสารที่คุณส่งมาให้เดี๋ยวผมจะคุยทนายอยู่นี่แหละผมจะคุยกับเขาให้แต่แน่นอนมีค่าใช้จ่ายในการอ่านอยู่แล้วเพราะว่าทนายที่นี่ไม่ของฟรีเราจะให้เขาอ่านให้พออ่านให้ก็จะอธิบายฟังเป็น1
ค่ะ ค่ะ เออ
2 3 4เป็นยังไงบ้าง ว่าจะสู้ต่อไหมหรือไม่สู้ต่อหรือจะจบเท่านี้
ค่ะ อัน ไม่หนูสู้ต่อค่ะเพราะว่าหนูต้องการวีซ่าอยู่ที่นี่นะคะเพราะหนู
เดี๋ยวก่อนสิ วีซ่าเป็นอย่างอื่นแต่เรื่องลูกว่าจะเป็นไงบ้างขอดูก่อนวีซ่าเป็นอย่างอื่นว่าเป็นยังไงบ้างไอ้วีซ่าเป็นอีกแบบนึงเรื่องลูกเป็นอีกแบบนึงนะครับผมไอ้เรื่องนี้จะไม่เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราขอดูเอกสารก่อนแน่นอนมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับในการตรวจเอกสารว่าเป็นไงบ้างแต่ผมให้แนวทางความคิดทำไมทางศาลเขาตัดสินให้คุณให้ลูกคุณอยู่กับพ่อเพราะอะไรเพราะเรื่องนี้อันนี้คุณพอจะเข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
เดี๋ยวผมมีงานทำต่อนะครับผมคิดว่าขอบคุณมากที่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนไทยที่อยู่ต่างแดนได้รับรู้เรื่องนี้เพราะสาวไทยหลายๆคนนะครับที่แพ้คดีเพราะว่าไม่มีเวลาให้ลูก
ค่ะ ค่ะ
นี่
อ๋อแต่ก่อนหนูก็ดูแลลูกนะคะแต่ว่าผู้ชายเป็นคนดอยภาษาดอยเขาเกิดที่นี่นะคะแต่ก่อนหนูก็ทำงานทำความสะอาดทำ
คุณครับ เข้าใจครับ
อะไรด้วยนะคะ
เข้าใจแต่ทางศาลเขาสนใจว่าใครเป็นคนดูแลลูกมีเวลาให้ลูกนะครับไม่ใช่ทำงานทำงานสาวไทยหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศเห็นอย่างเดียวว่าฉันต้องทำงานต้องเลี้ยงครอบครัว
ค่ะ
ที่ประเทศไทยต้องส่งเสียหาเงินให้ผมเข้าใจนะที่ประเทศไทยก็กดดันจะส่งเงินเมื่อให้เมื่อไหร่ที่ต่างประเทศก็ต้องทำงานลูกก็ต้องเลี้ยงผมเข้าใจคุณนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้
ค่ะ
เราก็ต้องดูเวลาให้ลูกด้วยต้องแบ่งเวลาให้เป็นถ้าแบ่งเวลาไม่เป็นอ่ะมันก็จบที่คดีแบบนี้ก็คนที่ได้ก็คือ
อ๋อ
พ่อ ส่วนมากเป็นอย่างนี้นะ
อ๋อตกลงว่าหนู แต่ส่วนมากแล้วถ้าหนูทำงาน8 ชั่วโมงถ้าหนูคุยกับสามารถเจ้าคุยกับเจ้าของร้านได้ค่ะเขาลดเวลาให้ได้เพราะว่าหนูจะเจอลูกหรือว่าอะไรก็หย่อนได้นะคะ
ปัญหาคือว่าตอนนี้ปัญหามากคนนี้ทางศาลเขาตัดสินแล้วว่าคนที่ได้ดูแลบุตรก็คือพ่อแล้วคุณเป็นคนจ่ายให้ลูกจ่ายให้ค่าเลี้ยงดูบุตรให้กับพ่อเขาอะนะครับผมมันจะไม่นั่นแล้วเพราะว่าถ้าคุณบอกฉันจะสู้นะหนึ่งเขาต้องดูบ้านบ้านคุณมีกี่ห้องสองคุณมีเวลาให้ลูกไหมสามมันอยู่ที่การดูแลทางรัฐบาลเขาว่าคุณเป็นยังไงบ้างมีโอกาสที่จะดูแลตัวเองไหมคุณเอาตัวเองรอดหรือยังเขาดูหลายๆอย่างครับไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้จะโอ้ยเอากลับมาบ้านเลยไม่ได้
เพราะว่า อ๋อ
เพราะเด็กต้องมีอนาคต
อ๋อค่ะ ค่ะหนูเข้าใจค่ะอย่าหน
หรือดีที่สุด คุณ คูรับ
ดีที่สุดก็คืออย่างน้อยถ้าหนูไม่ได้ลูกมาเลี้ยงอย่างน้อยก็คือแบบว่าอย่างน้อยวันอาทิตย์นะคะมาอยู่กับแม่บ้างไม่ใช่ค่ะ
ได้อันนี้มีสิทธิ์ได้ มีสิทธิ์ที่ได้อันนี้ต้องให้ทนายจากการขอสิทธิ์ว่ามาเยี่ยมลูกทุกวันศุกร์วันเสาร์ก็แล้วแต่อันนี้สามารถคุยกันได้
ค่ะเพราะว่า ค่ะ แต่หนูสู้แค่นี้นะคะแต่ว่าถ้าจะเอามาเลี้ยงแบบนั้นหนูก็รู้ว่ามันยากสำหรับหนูตอนนี้นะคะหนูอยากได้แค่ว่า
อืมอืมอืม
ถ้าอุงการิกหนูน่ะคล้ายๆว่าเลี้ยงดูน่ะยังไม่หมดไปเพราะว่าวีซ่าหนูอยากให้วีซ่าติดตามลูกคือไม่อยากให้ลูกขาดจากแม่ไปเลยนะคะ
อืม แน่นอนอยู่แล้วครับแน่นอนอันนี้สามารถติดตามลูกได้หรือครอบครัวลูกสองคนที่นี่อันนี้ไม่ต้องห่วงว่าคุณจะโดนส่งกลับไม่ต้องห่วงครับเพราะคุณมีลูกที่อ้างได้ว่าฉันมีลูกอยู่ที่นี่โอเคไหม
เพราะว่า ค่ะ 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 ค่ะ
มันไม่มีกฎหมายข้อไหนที่แบ่งแม่แบ่งลูกออกจากห่างกันไม่มีกฎหมายข้อไหน
ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้
ค่ะค่ะหนูอยากสู้สู้แค่นี้นะคะสู้แบบว่าฝรั่งเขาแบบว่าให้หนูขาดไม่ได้เจอลูกอีกตลอดชีวิตนะคะ
สบายใจได้ โอเค อ๋อไม่ได้ต้องบอกทนายครับต้องบอกทนายเนาะโอเคนะครับผมประมาณนี้คุณได้ความรู้นะเดี๋ยวไงก็ติดต่อกันนะครับผม
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC นี่ก็เป็นอุทาหรณ์แล้วกันสำหรับคนสาวเนื้อทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศนะแล้วก็มีสามีมีลูกด้วยนะส่วนมากจะแพ้คดีเพราะว่าไม่มีเวลาให้ลูกตัวเองนะครับแล้วทางศาลจะวิเคราะห์ว่าอ้าวทำไมลูกต้องอยู่กับพ่อเพราะอะไรเพราะทางศาลเขาวิเคราะห์ว่า ทางภรรยาไม่มีเวลาให้ลูกเลย ต้องอยู่ร้านนวดตลอดเวลาต้องเปิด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 ร้านนวดเพื่อหาเงิน make money เพื่อญาติพี่น้องเมืองไทย และญาติพี่น้องเมืองไทยครับผมฟังคลิปนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยสำหรับคนไทยทำไม ลูกสาวคุณมาอยู่ต่างประเทศ ลูกสาวคุณมาทำร้านนวด แล้วเขาต้องสูญเสียทุกสิ่งอย่างเพราะอะไร เพราะพวกคุณเนี่ยแหละ เพราะบีบบังคับทั้งญาติพี่น้องที่ประเทศไทยเนี่ยหลายไม่ทุกคนนะ แต่หลาย ๆ คนที่ถูกบีบบังคับว่าต้องโอนเงินให้เสียค่าบงค่าบ้าน ค่ารถน้องชายค่านู่นค่านี่ต่างๆกันานะแล้วเขาต้องทำงานทำงานทำงาน แล้วไม่มีเวลาให้ลูกเลย เพราะครอบครัวที่เมืองไทยผลสุดท้ายปุ๊บเขาไม่มีเหลือไม่มีอะไรเหลือแล้ว ต้องส่งเสียให้ลูกอีก เงินก็ไม่พอใช้ พวกคุณที่อยู่เมืองไทยคิดสักนิดหนึ่งครับ เห็นหัวอกของใจคนที่ทำงานด้วยครับว่าเขาต้องมีเวลาให้ลูกเขานะครับ ตอนนี้ครอบครัวแตกแยกแล้ว คุณจะมาช่วยเขาไหมมาช่วยน้องสาวคุณไหมหรือคุณแม่คุณพ่อของน้องสาวอ่ะจะมาช่วยได้ไหมก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เห็นใจนะครับผมนะฮะใช่ก็หาเงินให้ญาติที่ไทยอย่างเดียวถูกต้องครับ แม่นครับคุณชัยถูกต้องครับผม เพราะฉะนั้นมันเป็นอุทาหรณ์สำหรับเราเลย ความจริงมันไม่ตายนะครับ FC แล้วขอบคุณมากที่มาชี้แจงให้คุณชัยสแตนได้ทราบ แล้วก็มาเล่าพูดสู่กันฟังว่าปัญหามันมีจริงส่วนมากจะหมอนวดที่อยู่ต่างประเทศนะครับ จะแพ้ศาลก็เพราะเรื่องนี้ไม่มีเวลาให้ลูก เพราะว่า make money ให้ญาติพี่น้องอย่างเดียวไอ้ญาติพี่น้องกูสบายเฮ้ยมีรถขับสบายไปกินหมูกระทะไปกินนู่นกินนี่ ส่วนน้องสาวตัวเองหรืออะไรมีปัญหาไม่สนใจ แล้วตอนนี้เขามีปัญหาคุณมาช่วยไหมก็ไม่ช่วย และพ่อแม่น้องเขาช่วยไหมก็ไม่สนใจสนใจแค่เงิน นะครับ สงสารคนอยู่ต่างประเทศบ้างนะ คนอยู่ประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เขาเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ต้องส่งเสียให้ลูกจนเรียนจบเนี่ยถึงอายุประมาณแล้วแต่จนเรียนจบนะครับผมมันก็ใช้เงินเยอะนะครับ แสดงว่าไม่เคยรู้กฎหมายต่างๆ ก็คือส่วนมากคนที่ร้านนวดไม่ทุกคนนะ จะไม่รู้กฎหมายเลย ไม่สนใจวันๆทำแต่เรื่องนวดหาเงินอย่างเดียว บางครั้งผมบอก อะไรงงครับผู้ชายมันไม่มีผู้ชายมีงานทำนะครับ แต่ทางศาลเขาตัดสินว่านะผู้ชายมีสิทธิ์ดูแลมากกว่า เพราะว่าหนึ่งมีเวลาให้ลูกนะครับ อันนี้อย่างงนะ มีเวลาให้ลูกนะครับ แล้วก็สองคนที่เป็นแม่ไม่มีเวลาเลยทำงานอย่างเดียว เพราะทางศาลจะถามลูกด้วยบุตรของเขาทั้งสองคนว่า เนี่ยเป็นไงลองอธิบายฟังซิต่างทางศาลเจ้าไม่ตัดสิน ชุยๆเลยครับเขาต้องถามด้วยว่าใครมีเวลาให้ลูก ส่วนกรณีนี้มันเยอะมากผู้หญิงไทยที่อยู่ต่างแดนที่อะไรที่โดนสามีแล้วได้ลูกไป เพราะว่าไม่มีเวลาเท่านั้นเองนะครับผมเนาะโอเค อันนี้ก็คือ ข้อมูลดีๆจากคุณชายซิแซนยังไงก็กรุณากดไลค์กดแชร์ และก็แชร์ผมต่อด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ